เงินไม่ได้วิ่งไปหาคนที่ต้องการมันที่สุด แต่มันวิ่งไปหาคนที่รู้วิธีเพิ่มคุณค่ามากที่สุด วิธีไหนบ้างที่จะทำให้งานที่ทำอยู่เนี่ยเร็วขึ้น ดีขึ้น แก้ปัญหาได้ยอดเยี่ยมขึ้น ใช้ทรัพยากรได้น้อยลงทำวิธีไหนดี แก้ปัญหายังไงดี ลูกค้า complain มาแบบนี้ ลูกค้าบ่นมาแบบนี้ จะแก้ไขยังไงดี คนที่คิดแบบนี้เนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่นเสมอ ตัวเราคือสินทรัพย์ ตัวเราเนี่ยแหละคือธุรกิจที่มีค่าที่สุดที่คุณมีแล้ว มันคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วล่ะผมว่า ถ้าเพิ่มคุณค่าให้อย่างอื่น แต่ว่าไม่เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ผมคิดว่าเรามีประเด็นกันแล้ว เรามีปัญหากันแล้ว วันนี้ผมจะให้ 5 แนวทางครับ ที่คุณสามารถเอาไปใช้เพื่อเพิ่มคุณค่าได้ แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ของคุณได้ทันที อินชาอัลลอฮ์ครับ 5 วิธีเพิ่มคุณค่าเพื่อเพิ่มรายได้ของคุณครับทำไมคนส่วนใหญ่นะครับถึงทำงานหนักแทบตายแต่ว่ายังไม่รวย คือในขณะที่บางคนเนี่ยทำงานน้อยกว่า แต่ว่ามีรายได้มากกว่า 10 เท่า เป็น100เท่าคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำงานหนักแค่ไหนนะเว้ยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณสร้างคุณค่าได้มากแค่ไหน รายได้ที่คุณรับเนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้จากคุณค่าที่คุณสร้างในตลาด เงินไม่ได้วิ่งไปหาคนที่ต้องการมันที่สุด แต่มันวิ่งไปหาคนที่รู้วิธีเพิ่มคุณค่ามากที่สุด วันนี้ผมจะให้ 5 แนวทางครับที่คุณสามารถเอาไปใช้เพื่อเพิ่มคุณค่าได้ แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ของคุณได้ทันที อินชาอัลลอฮ์ครับ วิธีที่1นะครับเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งของ นี่คือหลักการที่ง่ายที่สุดละก็คือการเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาทำให้มันดีขึ้น เอาตัวอย่างในอสังหาละกัน สมมุติว่าคุณซื้อบ้านเก่ามา คุณ renovate หรือว่าคุณไปทาสีใหม่ ปรับปรุงห้องครัว ปรับปรุงห้องน้ำทำสวนอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้มูลค่าบ้านเนี่ยมันก็จะเพิ่มแล้วถูกปะแล้วก็คุณก็สามารถปล่อยเช่าได้แพงขึ้น ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อตรงนี้มา แล้วคุณอยู่ดีๆปล่อยเช่าเลย คุณอาจจะได้แค่ประมาณ 3,000 5,000 แต่พอคุณทำตรงนี้ใหม่แล้วเนี่ยอาจจะปรับไม่ได้เยอะมากนะครับ ลงทุนระดับหนึ่ง คุณก็จะปล่อยเช่าได้แพงขึ้น แล้วก็ต้นทุนหรือว่ากำไรที่จะ return กลับมาเนี่ยที่ผลตอบรับที่มันจะกลับมาในระยะยาวเนี่ยมันก็จะคุ้มค่ามากกว่า หรือว่าคุณอาจจะเอาไปขายต่อ ก็สามารถได้กำไรมากขึ้นด้วยเขาเรียกว่า flip เนาะก็คือซื้อมาแก้ไขแล้วก็เอาไปขายต่อ ซื้อมา 1 ล้านบาท แก้ไข 200,000 บาท คุณอาจจะขายได้ 1.8 ล้านถึง 2 ล้านก็สามารถทำได้ นี่ก็คือการเอาของที่มีอยู่แล้วเพิ่มแอดคุณค่าให้มันมากขึ้นนะครับอย่างตัวอย่างของสินค้าและบริการล่ะมันเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าคุณขายของ คุณอาจจะเพิ่มการรับประกันที่ดีขึ้น เพิ่มของแถมที่ลูกค้าอยากได้ หรือว่าเพิ่มของแถมที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาซื้อ สามารถแอดมูลค่าเพิ่มได้ เอาสิ่งนี้ไปมีสิ่งนี้ด้วยเยี่ยมเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณให้บริการ คุณก็อาจจะเพิ่มบริการเสริมเล็กๆน้อยๆทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษมากขึ้นก็ได้ เช่นถ้าสมมติว่าคุณทำโลโก้แล้วกัน คุณสร้างโลโก้ขึ้นมา แล้วก็ปกติลูกค้าอยากได้แค่1แต่คุณทำให้3ก่อนเลย โอเค ให้3 แล้วเขาก็สามารถเลือกได้ว่าเอาอันไหนต่อดีเลือกได้1แล้วก็ไปทำต่อ นี่ก็คือการสร้างมูลค่าเหมือนกันทำให้เขารู้สึกพิเศษนิดหนึ่ง นะครับ วิธีที่2นะครับคือเพิ่มคุณค่าให้กับกระบวนการ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยคุณต้องเลิกคิดแบบลูกจ้างก่อน ลูกจ้างเนี่ยทำตามแค่คำสั่ง แต่ผมให้คุณคิดแบบเจ้าของ เจ้าของหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเรียกว่า entrepreneur แต่ว่าสิ่งที่ผมสัมภาษณ์กับคุณอาริฟเนี่ยสิ่งที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยคือ intrapreneur intrapreneur เนี่ยคือคนในองค์กรที่คิดและทำเหมือนเจ้าของ วิธีไหนบ้างที่จะทำให้งานที่ทำอยู่เนี่ยเร็วขึ้น ดีขึ้น แก้ปัญหาได้ยอดเยี่ยมขึ้น ใช้ทรัพยากรได้น้อยลงทำวิธีไหนดี แก้ปัญหายังไงดี ลูกค้า complain มาแบบนี้ ลูกค้าบ่นมาแบบนี้ จะแก้ไขยังไงดี คนที่คิดแบบนี้เนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่นเสมอ คุณค่าของเขาในองค์กรเนี่ยก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะว่าทุกคนจะรับรู้เลยครับ รับรู้เลยว่าไอ้นี่มันไม่ธรรมดา ไอ้เนี่ยมันคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขา มันไม่ได้เข้ามาแล้วก็ทำงานตอกแตกไปวันๆ เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาจริงๆ ทำตัวเหมือนเจ้าของเลย แต่ไม่ได้เคลมว่าเป็นเจ้าของนะครับ ทำตัวความคิดความอ่านเหมือนเจ้าของ แล้วก็ลุยอย่างเป็นมืออาชีพ มาวิธีที่3นะครับ เพิ่มคุณค่าให้กับการขายและการตลาด นี่คือการเพิ่มคุณค่าในจุดที่มันสำคัญมากๆเลยล่ะครับ เพราะว่ามันคือจุดที่สร้างรายได้โดยตรง 1 ก็คือการขาย ถ้าวันนี้สมมุติว่าคุณคุยกับลูกค้า 10 คน แล้วคุณปิดการขายได้ 1 คน คิดดูดีนะ 10 คน คุณปิดการขายได้ 1 คน อัตราการปิดการขายของคุณอยู่ที่ 10% แต่ถ้าสมมติว่าคุณพัฒนาทักษะการขายของคุณ ให้คุณปิดได้ 2 คน หมายความว่าคุณปิดได้ 20% จากลูกค้า 10 คน รายได้ของคุณเพิ่มเป็น 2 เท่าแล้วนะเว้ย สมมุติว่าลูกค้าคนหนึ่งคุณปิดได้คุณได้ค่าคอม 10,000 บาทแล้วกัน หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณปิด 10 คนเหมือนกัน แต่ว่าคุณปิดได้ 2 คน เพราะคุณเก่งขึ้น คุณได้ 20,000 บาทแล้ว รายได้ของคุณเท่าตัวทันที 2 ครับก็คือการตลาดคุณเปลี่ยนหัวข้อบนหน้าเว็บ ปรับปรุง ทำภาพใหม่ เขียนคำอธิบายสินค้าได้ดีขึ้น เขียนคำโฆษณา จนทำให้คนที่เข้ามาดูเนี่ย เข้ามา 100 คน จากคนที่ซื้อ 10 คนเนี่ย กลายเป็น 20 คน เหมือนกันเลยครับ ก็คือเบิ้ล รายได้คุณเบิ้ลแล้ว 2 เท่า คนเข้ามา 100 คน อัตราการซื้ออยู่ที่ 10% ก็คือ 10 คน รายได้อยู่ที่ 10,000 บาท กลับกลายเป็นว่าคนเข้ามา 100 คน ปิดการขายได้มากขึ้นคือ 20 คน รายได้ของคุณ 20,000 บาท โดยตัวเอง นี่คือการตลาดกับการขาย วิธีที่ 4 ครับ เพิ่มคุณค่าให้ผู้คน จำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ เครือข่ายของคุณหรือว่า network ของคุณเนี่ยมันคือความมั่งคั่งของคุณ การสร้าง network ที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเข้าไป business matching แล้วก็วิ่งไปแจกนามบัตร ไม่ใช่นะครับ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการให้ คุณต้องเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตคนอื่นก่อน ก่อนที่คุณจะไปขออะไรจากเขาเนี่ย คุณขุดบ่อน้ำไว้ ก่อนที่คุณจะหิวน้ำ ไม่ใช่ว่าหิวแล้วไปขอ หิวแล้วไปขุด ไม่ใช่ คุณขุดก่อน คุณขุดก่อน หิวแล้วค่อยไปเอาเวลาที่คุณให้ก่อนน่ะ ถ้าสมมติคุณสร้างความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจเนี่ย วันหนึ่งครับ เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คนเหล่านี้ก็มักจะพร้อมให้ความช่วยเหลือกับคุณเสมอ ตัวผมเองเนี่ยก็ได้ทั้งงาน เงิน โอกาส จาก connection เนี่ยแหละครับ เยอะเลย ฝากไว้นะครับเรื่องนี้ วิธีที่5นะครับ คือเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง เรื่องนี้นี่ไม่พูดไม่ได้ มันคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วล่ะผมว่า ถ้าเพิ่มคุณค่าให้อย่างอื่น แต่ว่าไม่เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ผมคิดว่าเรามีประเด็นกันแล้ว เรามีปัญหากันแล้ว มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยคือ asset ตัวเราคือสินทรัพย์ ตัวเราเนี่ยแหละคือธุรกิจที่มีค่าที่สุดที่คุณมีแล้ว การลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือการลงทุนในการพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าสัมมนา หา mentor หาโค้ชหาครู พัฒนาทั้งความคิด mindset นะครับ แล้วก็พัฒนาทั้งทักษะ skill set เอาให้มันคม เอาให้มันดี ดูแลสุขภาพของคุณให้ดีด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณสุขภาพของคุณไม่ดี คุณไม่มีพลังเนี่ย คุณก็สร้างคุณค่าอะไรไม่ได้หรอกครับ ร่างกายเนี่ยอัลเลาะห์ให้มานะครับ คุณก็ต้องมีอามานะห์ในการดูแลร่างกายนี้ด้วย หัวใจที่มันยังเต้นอยู่เนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์ครับ พุงนี่อย่าให้มี ร่างกายเนี่ยเอาให้แข็งแรงนะครับ ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการรักษามัน สรุปครับ อย่าโฟกัสที่เงิน คนชอบถามกันนะ คนชอบพูดกันว่าจะ ทำยังไงดี จะมีเงินได้ยังไงดี อย่าเพิ่งโฟกัสที่เงินนะ ถามได้แหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งโฟกัสที่เงินนะครับ แล้วก็หันมาโฟกัสที่มูลค่า หรือว่าคุณค่า หรือว่าการสร้างคุณค่าแทน เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณสามารถสร้างคุณค่าได้มากพอเนี่ย เงินมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง อินชาอัลลอฮ์เพราะว่าเนี่ยมันคือสัจธรรมของโลกธุรกิจ อัลลอฮ์สร้างกฎมาเป็นแบบนั้น คุณให้ก่อน ในกุรอานยังบอกเลยถูกไหมครับ บริจาคเดี๋ยวเราจะให้เพิ่ม มีลูกเดี๋ยวเราจะให้เพิ่ม ธุรกิจก็เหมือนกันเลย คุณให้ก่อนเดี๋ยวมันได้กลับมา ถ้าคุณให้แล้วโดนโกง ถึงเวลาที่ต้องขอดุอา ถ้าคุณให้แล้วเขาไม่เอา ถึงเวลาที่คุณมีพอร์ตมีผลงานเพิ่มเติม ให้ไปก่อนครับ เพราะว่าเขารับรู้ได้ เขารู้สึกได้เสมอ คนที่ให้อย่างจริงใจเนี่ยเขาจะรับรู้ได้ คนที่ให้อย่างมีนัยยะมีเลสไนเนี่ยเขาก็รับรู้ได้ เพราะฉะนั้นให้อย่างจริงใจ นี่ก็คือสัจธรรมของโลกธุรกิจเหมือนกัน ให้คุณค่าเพื่อเงินที่วิ่งกลับเข้ามาแบบอัตโนมัติ คุณคิดว่า 5 ข้อนี้เนี่ยข้อไหนที่คุณต้องเริ่มทำเป็นอันดับแรก ลองคอมเมนต์แชร์กับผมด้านล่างได้นะครับ คุยกับผมได้ ใครที่มีคำถามอยากจะถาม ถามได้เลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าคำถามดี มีคนชอบเยอะอย่างเงี้ยผมจะเอามาตอบให้นะครับ อินชาอัลลอฮ์แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่อยากจะพลาดความรู้เรื่องการสร้างรายได้สำหรับผู้ศรัทธาแบบนี้เนี่ยรายได้แบบฮาลาลกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้ทุกช่องทางนะครับ Abbas Sae-Tang ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ